สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับ คลิปรวมคู่มวยน็อกเอาท์ที่มันที่สุดแล้วก็พลิกล็อกที่สุด อี พี สามมาแล้วครับในศึกวันลุมพินีประจำเดือนกันยายน ที่ผมคัดมาแล้วทั้งหมดในสิบคู่ครับจะมันขนาดไหนเดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนจะไปรับชมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อยืนยันว่าชอบคลิปแบบนี้ให้ผมด้วยนะครับเอาละฮะสิบคู่น็อกเอาท์ที่ติดทำเนียบสุดมันของเดือนกันยายนครับจะมีคู่ไหนบ้างครับไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับ สิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดครับเจอกับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ ต่อยกันในรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีสามสิบเอ็ดครับศุกร์ที่หนึ่งกันยายนครับประเดิมเดือน สัปดาห์แรกของเดือนกันยาครับมาเดือดเลยฮะดูว่าเกมจบแบบไหนอย่างไรครับเกมนี้เริ่มเดือดตั้งแต่ยกแรกครับ จนเข้าสู่ช่วงโค้งยกที่ สองนี่ก็ซัดกันครับแม่ สิบแสนก็พยายามที่จะเดินแรกครับมีเตะล่างสับกับสับศอกครับ บารมีไล่แขนดันดันโซโดนศอกขวาของสิบแสนหงายเลยครับ ลุกไหมครับบารมีครับโอ้ตึ๊บปึ๊บโอ้ไม่รอดครับจบยกสองครับโอ้โหนกเขาขันยกสองครับ โอ้ศอกคมจริงๆครับ สิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดครับทำได้ครับไฟนี้นี่โอ้โหปิดเกมแบบ เด็ดขาดเลยครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับ เอาละครับไปต่อกันที่น็อกคู่ที่สองครับ มงคลแก้ว ส.สมหมายครับเจอกับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยครับ ไปกันในรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับในศึกวันลุมพินีสามสิบเอ็ด หนึ่งกันยายนครับต้นต้นนี้ช่อฟ้า เซไปเซมาเอียงไปเอียงมาก้นหย่อนไปหลายทีครับ ว่ายกแรกนี่มงคลแก้วนี่ออกได้แม่นกว่าคมกว่าเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกครับขยับขยับบัดซ้ายครับเฉียวไปครับ ช่อฟ้ายังดูว่าเกร็งๆครับยกแรกวัดระยะหมัดซ้ายลำตัวหมัดขวาขึ้นบนครับเกี่ยวได้หมัดขวาโอ้ ตัดลำตัวชักอาการไม่ดีครับช่อฟ้าเอา รอดไม่รอดครับช่อฟ้าพยายามที่จะไล่แขนครับ ดัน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 วัดระยะแม่ยังไม่เหมาะไม่ออกก็โดนศอกขวาศอกขวาอีกทีกระเด็นไปเลยครับ โอ้นี่ฮะโดนอีกแล้วครับช่อฟ้าโดนเป็นชุดกับศอกขวาโอ้ยโดนเต็มเต็มครับเจ้านี้ติดเชือกไหวไม่ไหวครับเอาแลกศอกขึ้นมา ใส่ไปเอามาดู ตาโปเล่าช่อฟ้ากระได ดูตาซ้ายเริ่มปูดแล้วครับใกล้สิขึ้นนกฮูกแล้วพี่น้องมึงดู ช่อฟ้าแกก็สู้เหลือเกินครับ ขณะที่มงคลแก้วนี่ ไล่จนหรือไม่ครับเกมจะมาจบที่ยกสองจังหวะนี้เริ่มครับโดนหมัดซ้ายหมัดขวา ช่อฟ้า หมัดซ้ายโดนเข่าขวาหมัดขวาโดนแบบนี้ก็หงายปางงางครับนี่ยกสองครับแฟนมวยครับจากจะเอาเขาจะเอาเขาครับมงคลแก้วครับ ถือเขาทื่นขึ้นครับปีนเผาเลยยกสอง เอาเรื่องครับโดนไปหนึ่งนับครับจากนั้นขยับขยับเข้ามาจ่อฟ้าแลกหมัดซ้ายหงายเลยครับโอ้นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นอนเหยียดเป็นเขียดถูกปิ้งเลยครับโบจบครับยกที่สองครับ แกโหดเอาเรื่องครับช่อฟ้า ท.Sengthienน้อยครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับลุยกันต่อคู่สามนะครับ เสือแบล็ค ท.พรานสี่สิบเก้าครับเจอกับชินจิ ซูซูกิครับนักชกจากญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับศึกวันลุมพินีสามสิบสองศุกร์ที่แปดกันยายนครับ เสือแบล็คนี่ต้องบอกว่าแม่พอมาต่อยในรายการวันนี้แกคึกเหลือเกินครับ ออกอาวุธได้นิ่งได้คมแล้วก็เยือกเย็นครับหนักทุกลูกทุกดอกครับเจ้านี้กดกดดันดันสับศอกเริ่มโยนแล้วครับศอกซ้ายเอา เจ้าไปด้วยนั่นเด้ กวางเด้เท่าญี่ปุ่นโอเอเอียงเลยครับชินจิครับ โดนไปนับแรกครับ ยังสู้ไหวครับ จับตาดูว่า เกมมันจะจบแบบไหนอย่างไรครับ จากนั้นเสือแบล็คก็ไม่ผลีผลามนะครับ คอยจ้องวัดระยะไปเรื่อยครับหาจังหวะที่ ได้จะจ่าค่อยออกอาวุธครับ จนมาประจวบเหมาะจังหวะที่ได้กดแขนครับรวบรัดดันดันดันเสียบเข่าขวาไป นี่ครับพยายามที่จะเคาะหมัดไปเรื่อยสับศอกแล้วก็ไล่แขนเข้ามาวงในได้ก็ยัดเข่าซ้ายสับศอกซ้ายหมัดขวาหมัดขวาลงเลยครับโอ้โหโดนแบบไหนครับนี่ สองนับแล้วครับชินจีครับโดนไปเต็มคาราเบลครับยังมึนๆอยู่ครับ แต่สายเลือดนักสู้ครับแดนซามูไรนี่ยังสู้ต่อไหวครับจากนั้นก็ ยังปล้ำวงในกันเหมือนเดิมครับบีดโอ้โห ลมพลิกลมกลิ้งลมหงายไปแล้วครับพี่น้อง ครับวัดระยะอีกแล้วครับเสือแบล็คครับหมัดขวา ขยับขยับวัดระยะโยนเข่าโอ้จะกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ แม่ตอนนี้นี่หน้าเริ่มเละแล้วครับชินจิครับโดนเยอะเหลือเกินครับ กลายเป็นผู้รับเหมาอาวุธไปแล้วครับ จากนั้นเสือแบล็คก็ ไล่ต้อนพื้นที่ไปเรื่อยครับขยับขยับขยับหาจังหวะหมัดซ้ายหงายปางงางครับจบยกสองอีกแล้วครับ โอ้โห จัดไปสองนับกับหนึ่งน็อกครับ โหดจริงๆครับเสือแบล็ค ท.พรานสี่สิบเก้าครับ เอาชนะน็อกนักชกญี่ปุ่นครับชินจิ ซูซูกิไปได้ในยกที่สองครับ ลุยกันต่อครับคู่สี่ครับที่คัดมาแล้วเรียกว่าสุดมันครับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับเจอกับนาบิล อานานครับนักชกจากแอลจีเรียครับไปกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับศึกวันลุมพินีสามสิบสองศุกร์ที่แปดกันยายนครับโอ้นี่เสาทรเลขกับเสาต่อหม้อเลยครับโอ้โหยกเป็นโดนครับเข่ายาวเหลือเกินครับนาบิล ไฟแรกนี่มาเปิดตัวจืดครับพ่ายน็อกให้กับซุปเปอร์เล็กครับแต่ไฟนี้นี่ก็ตั้งใจมาเต็มที่เลยครับ ได้เปรียบรูปร่างครับ อาจจะดูว่าขาเล็กแต่ว่าขานี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคว่าจะโดนเจาะยางแต่อย่างใดครับ แข็งแกร่งเอาเรื่องครับสำหรับนาบิลรายนี้ครับ โดนหมัดขวาม้วนอรไทยโดนใส่คอไปอีกทีหนึ่งครับดีว่าโดนไม่เต็มครับนอนเหยียดไปค่อนจะเฝ้าติ้งเอาลุกขึ้นมาแล้วครับนี่ช่วงปลายยกแรกครับโดนไปก่อนหนึ่งนับครับ จากนั้นก็ฝืนแล้วครับยกสองก็มาลุยต่อครับนักรบดีว่าระฆังช่วยครับจังหวะสักครู่นี้ครับจากนั้นยกสองก็พอโดนนับแล้วก็พยายามจะลุยครับ แต่ดูครับนาบิลแกดูเพียวๆผอมๆแบบนี้แกออกอาวุธได้หนักหน่วงทั้งหมัดทั้งเข่านี่ฮะดูครับ โอ้นักรบโดนก็มีแกว่งครับจังหวะนี้ก็ขยับขยับเย็บซ้ายหมัดขวาเริ่มที่จะมีอาการแล้วก็เอียงโดนหมัดขวาอีกทีหงายปางงางครับกระสร้างไผกับผสนละนอนก็ละไป โดนหลายขนาดเหลือเกินครับแจ้งเกิดแบบเต็มภาคภูมิครับ นาบิล อานานครับนักชกจากแอลจีเรียครับนี่ฮะนักรบครับ ยังสลบปักฮุงติงอยู่ครับโป้บติงเลยจบครับนาบิล อานานครับ เอาชนะไปได้ในยกที่สองครับแม่ ยาวนี้เหลือโชว์ซะด้วยครับเอาเรื่องครับไอ้ยาว สุดยอดครับไปต่อที่คู่ห้าครับจูเนียร์ แฟร์เท็กซ์ครับเจอกับเซราโดอานครับจากตุรกีครับสาวสวยครับ มวยไทยรุ่นอะตอมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึกวันลุมพินีสามสิบสามครับศุกร์ที่สิบห้ากันยายนครับยกแรกนี่ ยกเป็นโดนครับหมายถึงถีบหน้าฮะเซราครับ แกยาวเหลือเกินครับ ปัจจุบันก็ก่อนหน้านี้ก็ต่อยในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับสองเอ่อสามยกยกละสองนาทีพอมาต่อยเนี่ยฮะ ในวันลุมพินีนี่เขาต่อยยกละสามนาทีดูว่าเรี่ยวแรงครับจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับทีเป็นโดนครับ จูเนียร์ก็ตัวเล็กกว่าทีบทีนี่นาง่ายเงือบเงือบพี่น้องเอ้ยโอ้ยาวเหลือเกินครับ สำหรับนักชกจากตุรกีนี่ครับดูครับ ถีบแต่ละทีนี่นี่ครับโอ้โห โดนถีบไปแต่ละทีนี่แทบจะคอเคล็ดครับสำหรับจูเนียร์ครับ พอถีบไปถีบมาชักแรงเริ่มหมดครับซาเซราครับ ขาเขาชักเริ่มยกไม่ขึ้นครับนี่ครับพอยกสองนี่ครับถีบไม่พ้นอกแล้วครับตอนนี้ฮะโดนแข้งซ้ายก็กระเด็นไปครับ จูเนียร์เห็นแล้วว่าเซราเริ่มหมดก็พยายามที่จะไล่มาเตะเบิ้ลแข้งซ้ายเตะซ้ายไปเรื่อยครับ เซราก็เริ่มชักจะหนีไม่ออกซะแล้วครับ ตอนนี้ความสวยก็ไม่ช่วยแล้วนะครับกำลังหมดแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของจูเนียร์ที่จะต้องมาพิชิตละครับ โดนสาวหมัดหมัดซ้ายหมัดขวาโดนบ้างไม่โดนมาแต่ลำตัวที่มีอาการครับ จุกครับจุกเหมือนกินน้ำเยอะแล้วโดนต่อยพุงฮะโอ้โห ไหวไหมฮะคนสวยครับเอาหน่อยครับ ยังสู้ต่อครับเซราครับปรบมือครับ นี่เอาเรื่อง โดนสาวหมัดเซรากัดฟันหน่อยครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเชียร์ต่างชาติอีกละเอาคนไทยสันเอานำเราไปดูยาเอ้ย จังๆบ้างดูนี่แทงเข้าไปที่นึงครับโอ้โห ยัดเข่าอีกทีจูเนี่ยยัดเข่าขวาโอ้ยโกงโค้งน่วงพี่น้องเอ้ย โอ้เอาเรื่องครับ มาครับจูเนียร์ยังเดินต่อครับหมัดขวามาถือครับเอาเริ่มสีว่าเอาเลยดิเสียลาเนี่ยเรียบร้อยครับจุกท้องเสร็จแล้วเบิ้งส่ง กินข้าวต้มมาลายบ่เหอ เรียบร้อยครับจบยกสองโอ้นี่ห้าคู่ครับ น็อกยกสองรวดเลยครับโอ้ตึงจริงๆครับ สุดยอดครับเป็นจูเนียร์ แฟร์เท็กซ์ครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับสาวไทยเราครับต่อที่คู่หกเลยครับโอท็อปอขวัญเมืองครับเจอกับชินโกะ ชิบะตะครับจากญี่ปุ่นครับมวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับศึกวันลุมพินีสามสิบสามครับสิบห้ากันยายนครับจับตาหมัดขวาครับ ดื้อปื้อปีนเผาตีลังกาเซ่และและเฟียเสือกสกอนมาต่อไปโอ้หมัดเดียวนี่เหลียวเป๋เลยครับจากนั้นนี่โอท็อปครับประเดิมครั้งแรกก็กะจะให้แฟนจำชื่อเขาได้ครับ ใส่ทุกสารพัดครับเล่นเอาชินโกะนี่ เมาอย่างกับสี่สิบดีกรีเลยครับโอ้โห ไหวไหมครับโดนไปสองนับนะครับยกแรกครับจากนั้นโอท็อปก็ สาวหมัด ไม่รีรอครับจ้วงหมัดไปเรื่อยครับดูครับโดนเป็นชุดแบบนี้กรรมการทนดูไหวอยู่อีกหรอจับแต่แม่จานเอ้ยเอาละโอ้ยเรียบร้อยครับพับเพียบข้อปตีนโกงเกงโกงเกงโอ้จบครับโอ้น่าสงสารครับพวกแกโหดเหลือเกินครับโอท็อปครับ ตอนนี้ก็ขอพักซะก่อนครับดูนักชกญี่ปุ่นนี่โดนหลายขนาดครับ จบยกแรกครับ โอท็อปอขวัญเมืองครับประเดิมครั้งแรกในวันลุมพินีนี่ดุเลยครับ ต่อที่คู่เจ็ดครับ คัดมาแล้วฮะสกลพัฒน์โชติบางแสนครับเจอกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับมวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ ศึกวันลุมพินีสามสิบสามครับศุกร์สิบห้ากันยายนครับพี่น้องครับ ดูว่าจบแบบไหนครับยัดเข่าแลกกันครับหาเจ้าสับศอกบัดซ้าย โอ้โดนครับจังหวะนี้สกลพัฒน์ครับเมาครับกรรมการต้องนับก่อนแล้วฮะนี่ยกแรกเท่านั้นครับ แม่ทับทิมทองแก คมทั้งหมัดทั้งศอกจริงๆครับ จากนั้นก็ไม่ปล่อยช่องว่างให้เกินตัวแหละครับหาจังหวะประชิดใกล้ๆคอยที่จะออกหมัดที่ตัวเองถนัดครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโดนเป็นชุดแบบนี้ ไหวไม่ไหวครับสกลพัฒน์ โอ้ตอนนี้รับอย่างเดียวเลยครับเป็นนายทวารครับรอรับอย่างเดียวเลยครับดันเข่า ทางวานี่ขวางขวางขวางสับศอกเอา เอาบังดู จัดกันมึงจังๆมึงดูบังลาเอ้ยขึ้นไปบังดู ตัวดูสกลพัฒน์เอ้ยโอ้ตัวมาได้ละบังส่งนี่รับอย่างเดียววะเตะก็สิบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง ดูครับกลายเป็นทับทิมทองเลือกเลยครับตอนนี้เอาครับเริ่มที่จะเตะได้แต่โดนศอก จังหวะนี้ก็โดนหมัด หมัดซ้าย วัดระยะแล้วก็ทุบหมัดขวาอัปคัตไปนี่ก็ง่ายครับยังยังครับยังกลายเป็นเหมือนกับนกปีกหักพยายามจะสู้แต่ยืนมาแล้วยังเซยังเซแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดจริงๆครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่เจอใครดีครับแฟนมวยครับ ลองประกบคู่มาหน่อยฮะ จบแล้วครับยกแรกเท่านั้นครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ ปิดเกมเร็วเลยฮะ ลุยกันต่อครับคู่ที่แปดที่คัดมาครับจอมโหดออโต้มวยไทยครับนักชกวัยเก๋าสามสิบสี่ปีครับ เจอกับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับอายุห่างกัน สิบสอง สิบสาม ปีเลยครับ ต่อยกันในรุ่น catchweight ครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับกติกามวยไทยครับในศึกวันลุมพินีสามสิบสี่ครับศุกร์ที่ยี่สิบสองกันยายนครับ จอมโหดเจอรุ่นน้องสดๆห้าวๆแบบนี้รอดไม่รอดครับโดนบวกแล้วครับจอมโหดครับ ทรงชัยน้อยกะวางกับปั้นหนักๆย่อแล้วครับลงเลยครับจอมโหดครับจังหวะนี้ลุกเริ่มชักจะ balance ตัวไม่ดีครับเอายังไหวครับพี่โหดครับ ยังยิ้มออกครับพาลพลครับยังยิ้มได้ครับ เอาครับยังสู้ต่อครับขอแปะนิ้วหน่อยน้องใจเย็นๆอย่าเฝ้าไหลโซโดนครับมาเป็นชุดจังหวะนี้ลบไม่พ้นก็โดนไปอีกหนึ่งนับครับจอมโหดครับไปไหมครับ ยึบอ่ะ โดนไปสองนับครับตอนนี้ก็ชักอาการไม่ดีครับ ขณะที่ทรงชัยน้อยเห็นแล้วว่ามีอาการก็ย่องย่องมาทีบสับหมัดโดโห ไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้ฮะพลเปลก็ทำงานเลยครับ โอ้โห แกหนักจริงๆครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เจอใครดีครับโอ้นี่ฮะจอมโหดครับเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับตัวสั้นๆนี่ กำปั้นหนักอีหลี ไปต่อที่คู่ที่เก้าครับ เสือคิมสจโต้งปราจีนครับเจอกับซามาน อาสซูริครับนักชกจากอิหร่านครับมวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับต่อยกันใน ศึกวันลุมพินีสามสิบสี่ครับศุกร์ที่สิบสองกันยายนครับ จับตาดูเกมจบยกแรกครับ เสือคิมเปิดตัวไฟแรกดูไม่สวยครับไฟนี้ตั้งใจเต็มที่ครับ กะจะแจ้งเกิดให้ถูกใจบอสชาตรีครับ ตอบแทนที่เรียกกลับมาฮะต่อยมวยอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่หยุดไป สองปีสามปีครับ ไปทำธุรกิจแล้วก็มีปัญหาเรื่องทางครอบครัวจนสุดท้ายนี่ ต้องมาต่อยมวยอีกครั้งศอกขวาหมัดซ้ายโดนครับเรียบร้อยครับ โอ้ซาซามานครับยังพยายามจะลุกครับแต่กี้แกแบบเหมือนกับนึกนานไปหน่อยครับนี่ลุกช้ากรรมการเลยต้องโบกครับแต่เจ้าตัวยังงงๆแบบอาจารย์จะสู้อยู่ สู้กับว่าฟ้าวลูกเนาะก็นึกว่าเป็นบ่สู้แล้ว <laughs> ดูแกยังเดินงงๆอยู่ฮะซามานครับ ทำใจครับน้องฮะลุกช้าไปหน่อยครับ เอาครับจบยกแรกครับเสือคิมครับ กลับมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มภาคภูมิครับชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งครับปิดท้ายในคู่ที่สิบครับ สิบหมื่นสิบอ่าสิบหมื่นโค้ชนายครับเจอกับมิเกลตรินดาเด้ครับจากโปรตุเกสครับ มวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับรุ่น ONE ลุมพินีสามสิบสี่ศุกร์ยี่สิบสองกันยายนครับโอ้ดิแก footwork ดีเหลือเกินครับมิเกลโดนเข่าขวาโดนเต็มเต็มครับ โอ้นี่วูบไปพักหนึ่งครับโค้ชนายครับนี่ครับปึ๊บเอาครับยังเรียกสติลุกขึ้นมาได้ครับโดนไปแล้วครับหนึ่งนับครับต้องยอมรับว่ามิเกลนี่แกเคยปราบปตทมาแล้วครับ ในศึกไทยไฟโรมอิตาลีครับ หมัดแกหนักแล้วก็เร็วครับรวมถึง เต้น footwork ดีฮะทำให้คู่ชกไทยนี่ถ้าเกิดว่าจับทางไม่ดีนี่ความเร็วไม่ถึงเนี่ยก็โดนโดนเหมือนกันใช่ไหมครับเอา เอาลูกโอ้โห เร็วแรงครับแข็งแกร่งจริงๆครับมิเกลครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบห้านี่แฟนมวยลองหาคู่ให้หน่อยฮะว่าเจอใครดีครับ วางแง่งซ้ายครับเกือบโดนเต็มกราฟครับแต่แกสบายครับมิเกลโยกโยกโยกนี่ครับแกขยับไปยัดเข้าขวาศอกเข้าซับโดนเป็นชุดโคตรได้ไหวไม่ไหวหล่นแล้วครับโดนล้วงลำตัวนี่กองหามุมเลยครับจบยกแรกครับ โอ้โหแกโหดจริงๆครับมิเกลตรินดาเด้ครับนักชกจากโปรตุเกสครับ นะนี่ก็เป็นสิบคู่มวยน็อกเอาท์ครับประจำเดือนกันยายนครับที่คัดมาฝากแฟนมวยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนมวยครับ มีคู่ที่ถูกใจติดอยู่ในทำเนียบบ้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับถ้าชอบคลิปรวมน็อกเอาท์แบบนี้ครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมครับผมบิมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ